สามถุง 3 ถุง 100
ครับผมพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง
ได้อยู่ แต่เขาก็
อาชีพหนึ่งสร้างรายได้ได้ครับพี่น้อง นั่นก็คืออาชีพปาดตาลครับ
เดี๋ยวไปลูกตาลลอยแก้วให้คนงาน
เขาบอกว่าเขาบ่ได้ยิน เขาว่า เขาจับของอยู่ข้างใน
น้อยปิดเทอมนี่ครับ ออกมานั่งกินข้าวก่อน มาแล้ว
แป๊บเดียวครับ ลูกค้ามานั่งรอเต็มเลยครับพี่น้อง
เฮ็ดแผลเลย บัดนี้ไปล้างแผลให้หาน ไอ้หานเปิดเบิ่งหยัง หมอนอยู่อีกหม่องหนึ่ง แผลอยู่หม่องหนึ่ง
หยอดโอเคบ่ บ่
หยอดบังไว้เลยดีละ
บ่ผ่าน พี่ไก่บ่ได้
จังหวะคนหลายๆ ขนาดคณะใหญ่เนาะพี่คิดเนาะ
คนหลายคนก็บ่มีเงิน
คนหลายแต่คนบ่ค่อยเข้า
หลายคนก็บ่ทันได้แน่ สิเมาแน่ล่ะเนาะ คนก็ได้ ตั้งบ่ทัน
ครับพี่น้อง
แรงทำงานตามมือไปเรื่องนี้
แบบอ่อนกับแบบกำลังพอดี กับแบบเหนียว นี่แหละครับพี่น้อง อีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ครับ เป็นกอบเป็นกำ
นำมือไปตัวเด้ แห่งใดดีเท่านั้น เพราะว่าคนซื้อ
เขาฮู้ ฟัง
กินบ่ใหญ่จะแก้ให้ ถึงเมื่อกินอยู่เฮือน
โอ้ย
กินอยู่นี้บ่ได้
<laughs> หมู่ว่าสิกินน้ำน่ะพวกนี้
ตายผมกันสองคนจะเอาเงินมาได้ ถึงเศร้าที่ 200เอ๊ะถึง
อะ
เอาตามกินนี่ เอา
คนเขา
ตาเตรียมกิน
คนบัดนี้บัดนู้นต้านก็ตายอีกแล้วเด้
ตาเตรียมกิน ตาเตรียมกินตรงมันแก่ๆแล้วมันเสีย
แก่ๆไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนสอบแก่ๆ
โทรหายายบนมึง
โทรเฮ็ดหยัง
ยายจอย
ผมมาว่าจะได้เนี่ย
ถุง40 บาทค่ะ อันนี้ถุงแนว ถุงใส่ถุงมา
ก็อ่อนๆแห้งๆอยู่ว่ะ
อ๋อในแห้งก็บ่ได้เอาลงจากต้นหรอครับ
มีแต่อ่อนพอดีค่ะอ่อนแห้งๆคือสิบ่เอามา
อ่อนอ่อนแบบให้น้ำตาลลอยแก้วได้ละแม่
เออได้มีอยู่ น่าว่าอ๋อในแห้งผมก็เอาไว้ทั้งต้นแล้ว
เบิ่งวิธีการฟันพี่น้อง
ลงมากก็แตกหมดตัวค่ะมันอ่อนแห้งน่ะอันนี้มันเหนียวค่ะมันเหนียว เอาไว้สำหรับคนมักแบบยำๆตัวนั้น
โอ้ยกบไปกบเออไปกบ
โอ้โอ้
ไอ้กบน่ะ
แม่น
กบนะ
ไอ้กบเราอยากไปเราก็ไปเด้อ
รอบ เหนียว
มันเหนียวค่ะมันเหนียวเดี๋ยวสิเอาใส่ให้ใหม่ ตัวนี้มันเหนียวถุง30 บาทคนมักเหนียวเหนียวคนมักยำยำ เดี๋ยวอ่อนๆสิใส่ โอ้ยบักตาลมันก็เอาบ่ทันมันก็เลยแก่ค่ะแต่ขายของมันเดือนสามอยู่
มันกำไรโกยบาทถึงจะขึ้นเรื่องสาม
เป็นล้าน เป็นแสน
ใช้ดีก็คงหมดที่สาม
แสนสาหัส
ผัดไทยกูมองสไลเดอร์นั่งบนว่าแซ่บแซ่บแซ่บก็พากูไปซื้อนั่งบนเนี่ยตั้งสามกล่องกูคนที่สามก็กล่องนึงกูไปกินก็บ่ได้มันหยา
ได้อยู่บ่ เหนียวอยู่แม่นบ่
มันก็พอกินของลาวอยู่อันผัดไทยมันหยา
กับผมพี่น้องคลิปนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับ
พาจังไหนจังหวะ
เอาล่างเอาล่าง
มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องมื้อนี้
เอาให้คอย
สวัสดีครับ
อันบักตาลลอยแก้วได้แล้วอร่อยหนึง
อันนี้เราเอาเหนียวเหนียวเอา 60 บาทค่ะ
แก่บ่ตัวนี้ บ่แก่นะเนาะคนกินได้อยู่
ยักไม่หยังปุ๊